เออเมนูอะไรนี่
เออ เฮ้ยเออไปโดนได้ยังไงวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้เหี้ยยืนอยู่ใกล้ๆ
เกม FPS นี่แม่งไม่แบบมันไม่มัน ยังไงมัน
มันโดนละ
คือหันน่ะคือฟิสิกส์ไม่ดี
ฮะ
ปกติกระโดดมันจะแบบ นี่เป็นไงมึง เฮ้ย
ก้าวเล่นเปล่า ก้าวเล่นไหม เฮ้ยนนท์ดูนี่ดิมีคนพิมพ์ว่า
ก็
easy ด้วยวะ มีคนพิมพ์ว่า easy
EZHOT ใช่ใช่ใช่
ไม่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  ไม่ไม่
นี่ไงมีมือ
ใช่ใช่เอ้ย จิ้มจิ้ม
นี่เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เราคลิปแรกให้ฟังหน่อยดิ
มันเป็นเหมือน GTA ในโทรศัพท์อ่ะ
ฮะ ฮะฮะฮะ ไม่ได้แดกหรอก
นี่มันจะเหมือน GTA ในโทรศัพท์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
แก๊งสตาร์เวกัส
เออแก๊งตา
แล้วมันก็เล่นไปงั้นแล้วก็เงียบๆไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงเพลง
แอปจริงกูพูดนั่นแหละแต่ว่าโปรแกรมอัดเป็นหาเหวอะไรกันไม่รู้
ไม่มีเสียง อ๋อ มึงเล่นในคอมเหรอเออ
โทรศัพท์เออ
แม
ตุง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 อ้า
ทำไมไม่ตั้งชื่อ Roblox ว่ารัชชานนท์
ทำไมวะ
<laughs> เรียกง่าย อ้าว
อุ๊ย
อ้าว
อ้าวทำไมมีแค่ปืนทอง What?
เออเนี่ยบางครั้งมันก็บั๊กอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยจะ อ้าวเออ พนักงาน MK ฆ่ากูวะนนท์
เฮ้ยใครใช้พลังขึ้นเตา
ไม่เสียงตอนตาย อีตายอีตาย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 
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ตาย ตาย เหี้ยตัวแตกเลย VR Chat นะ
แชทแม่งอะ
เฮ้ยโอ้โหเล่นแมวเสียใจเหี้ย
เป็นทอง
ตกใจบริเวณ
แมวมันนำแล้วนะ
ระระอา
<laughs> เอ้า ไอ้ลูกสองแม่ง
ว้า ไอ้เหี้ยช็อตไปได้ ระระระ เออ ไม่โดนสุ่มได้ขวานโอ้ ขวานทำไมมันเลทต่ำจังเลย
เลด
กูต้องเอามีดหมอแบบว่าเดินไปกดที่ขวาปุ๊บชวิงเอาไม่ใช่ <laughs> ฟิตเกม
นั่นมันพีบีกล้อง
เรียกว่า
กูได้อาวุธมีดอะไรรู้ไหม
อะไร
แม่งเอาไม้มาจิ้มแล้วก็ เอามาจิ้มไอ้ มันถ้าเป็นค้อนเอาไม้มาจิ้มโทรศัพท์
อ๋อ
โนเกีย3310
เอ้ยอันนั้นกูก็มี
ตายกันเบิด นี่กล้องกล้องกล้องนี่กูรู้กล้อง
รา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 ว้า อู ที่แปลว่าใคร แม่งยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยโอ้ยเยอะจังวะ ไอ้เหี้ย
แซดทำไมปิงมัน รู้สึกมีงอกขึ้นบนหัวมัน นี่ รู้สึกมีงอกขึ้นบน
ว่าเกม EZHOT มันน่าภูมิใจได้เว้ยเติมแล้วไปรับกิจกรรม
ไม่รู้แต่กูรู้สึกว่ามีงอกขึ้นบนหัว อยากได้เคียวอ่ะ
เสียงเป็ดจู่ๆก็มา
แหวก อูซี่อูซี่คู่เป็นไงล่ะ ปืนพกเป็นไงเล่า เป็นยังไงเล่า
อุ้ย
เฮ้ยไม่ตายได้ยังไง
ไอ้เชี่ยยิงกูตกพื้นโอ้ไม่น่ากันกู
ลูกซองในระยะ100 ลี้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ร้อยลี้เหรอเขาเรียกว่าร้อยหลาไม่ใช่เหรอวะ
เข้าใจไหม ล่วง 100 ลี้ไกลกว่า100 หลานะ ไอ้เหี้ยกูล่วงแล้วกลับมาใช้ลูกซองเหมือนเดิม จุ๊บ อ่า อ่ากูได้แล้ว
อย่า
จิ้มไปเลยเฮ้ย กล้าเห็นกูเหรอ เอ๊ะ ว้า
ทีมกูต้องชนะเว้ยเพื่อน
ไม
นะ
่ แบบ